ครับ ก็ ขอกราบสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมช่องชุมพลคนรากหญ้าคือเก่านะครับ ก็ มีบ่มีหยังครับ พามาเบิ่งสวนหลังบ้านนะครับ พอดีมาเบิ่งสวนหลังบ้านเนาะครับ เจอ ขนุนเนาะครับ ที่ปลูกไว้เนาะครับ หลังบ้านเฮาเนาะครับ ตอนนี้ก็น่าจะพอเก็บแล้วเนาะครับ ขนุนนี่ ปีนี้นะครับ ลูกเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์เนาะครับ ลูกค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวนะครับ ก็ แก่ถึง บ่ได้มาเบิ่งหลายวันนะครับ ก็บ่ได้ย่างมาเบิ่งนะครับ ก็มื้อนี้ย่างพอดีย่างมาพ้อนะครับ ก็เลย น่าจะพอเก็บแล้วนะครับ พอดีก็ได้กินเนาะครับ กินหอมๆ เนาะครับ น่าจะพอเก็บแล้วนะครับ มาเบิ่ง บ่รู้ว่าจะเอาลงคนเดียวได้บ่เนาะครับ เพราะว่าลูกใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ นำกันครับ ครับ นี่จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ น้ำดอกไม้สีทองต้นแรกเนาะครับ ที่เอามาเสียบไว้หลังบ้านเนาะครับ ก็ให้ร่มให้เงาเนาะครับ แล้วก็ แถมได้กิน ลูกเนาะครับ กินผลเนาะครับ ข้างล่างร่มนี่จะเป็นพวก กล้าไม้เนาะครับ ที่เพาะชำไว้เนาะครับ นี่จะเป็นชะอมเนาะครับ ที่ปักชำไว้ถ้าปลูก รอการปลูกเนาะครับ จะมีต้นมะนาวเนาะครับ ครับ เป็นสวนเล็กๆ หลังบ้าน จะมีใบเตยเนาะครับ ใบต้มกินเนาะครับ ใบเตยนี่จะเป็น สมุนไพรอย่างดีเนาะครับ เฮ็ดให้ร่างหัวใจทำงานดีเนาะครับ ใบเตย ผู้เฒ่าเพิ่นก็ต้มกินทุกวันเนาะครับ ครับ มาเบิ่ง พระเอกของมื้อนี้เนาะครับ นี่ครับ ขนุนเนาะครับ เป็น นี่ครับ ขนุนหลังบ้านนะครับ ปลูกไว้ ลูกใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ น่าจะ10 กว่ากิโลได้เนาะครับ พอดีกัน ลูกเขานี่ครับ พอดีได้กินหอมๆ นะครับ ก็เลยมาย่างมาดูนะครับ ภาพอาจจะบ่ชัดนะครับ เขาเริ่มแตกแล้วนะครับ ครับ ก็จะได้ทำการ ตัดนะครับ นี่ครับ ก็จะข้างบนนี่ก็จะมีอีกนะครับ ลูก ใหญ่โตมโหฬารนี่กันนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ บ่ต่ำกว่า 10 กิโลนะครับ แต่ละลูกนะครับ อีกลูกหนึ่งนะครับนี่ ปลูกไว้พอได้กินนะครับ ขนุนมีต้นเดียวนะครับ อยู่ที่สวนก็บ่ได้ปลูกไว้นะครับ เขาจะปลูกไว้แค่หลังบ้านนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ลูก ปีนี้นะครับ เดี๋ยว ไปทำการตัดเลยนะครับ ว่าจะเอาลงได้บ่เนาะครับ ผู้เดียว บ่มีผู้ซอยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะเอาลงนะครับ คนเดียวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าจะเอาลงได้บ่นะครับ ลูกนี้ก็คงจะประมาณ 10 กว่ากิโลขึ้นแน่นอนนะครับ บ่ต่ำกว่า 10 โลนะครับ เดี๋ยวต้องเอาเชือกนะครับ มัดก่อนนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ เบิ่งครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ่งนะครับ ครับ ใหญ่กว่าถังสี 15 ลิตรเนาะครับ ลูกนี้นะครับ ใหญ่กว่าต้องประมาณ 10 กว่าโลขึ้นแน่นอนเนาะครับ นี่เป็นสวนเล็กๆหลังบ้านเนาะครับ ผลผลิตเอาไว้กินเนาะครับ บ่ได้ซื้อนะครับ ปลูกไว้ผสมผสานเนาะครับ นี่ครับ ใหญ่จริงครับ ใหญ่แบบเกือบบ่ไหวนะครับ จมคนเดียวนี่เกือบบ่ไหวนะครับ สำหรับมื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งแค่นี้เนาะครับ ก็บ่รู้จักพันธุ์เนาะครับ ว่าเป็นพันธุ์หยังเนาะครับ เห็นก็เอามาปลูกไว้เนาะครับ กิน ซื้อมาจากตลาดกินแล้วก็เอามาปลูกไว้เนาะครับ ก็บ่รู้ว่าพันธุ์หยัง แต่ว่าลูกใหญ่โตมโหฬารมากครับ สำหรับมื้อนี้ท่านใดที่ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามครับ สำหรับมื้อนี้ชุมพลคนรากหญ้ากะขอสวัสดีครับ